เราได้ทำเป็นชื่อว่านิทานหน้าเดียวใช่ไหมคะ นิทานหน้าเดียวของเรามีชื่อเรื่องอะไรบ้างเอ่ย เกิดอะไรขึ้น ต่อไปเรื่องอะไรนะคะ อวนหลากสีและอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรนะคะ อีเหม็นจัง เห็นไหมคะ แล้วเด็กๆจำตัวละครได้ไหมคะ อ๋อจำได้แต่ละเรื่องจำได้ เอาอย่างนี้ดีกว่าเราลองมาสรุปกันว่าแต่ละเรื่องที่เราทำเป็นอย่างไร เช่นเรื่องเกิดอะไรขึ้นนี่เป็นอย่างไรคะ ใช่ วันถัดไปเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนกันเนาะ ตะวันจะเป็นผู้ช่วยครูสา เดี๋ยวครูสาจะเป็นคนอ่านนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลย นิทานเรื่องสะพานสานใจ เดี๋ยวครูสาค้นหาคำในนี้ก่อน บรรยายบรรณาธิการด้วยดร.อัญมณีบุญซื่อนะคะ เรื่องโดยวิจิตราอิ่มคุ้ม สะพานสานใจ เอ๊ะตะวันไหวไหมครับเนี่ย ไหวไหมครับ หรือว่าจะขอผู้ช่วยดี ขอคนช่วยเหลือ ตะวันเลือกเลยครับ เอาใครดีนะ
ลีโอ
ลีโอ เลือกลีโอ เชิญครับลีโอ ลีโอมาด้านข้างนี่ครับ มาเชิญครับ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ แก้ตัวนะ ก่อนที่สะพานจะพังอ่ะ สะพานนี้ก็เก่ามากอยู่แล้วนะ ช้างพูดแล้วทรุดตัวลงด้วยความอ่อนแรง จริงอย่างที่ช้างพูดนะ พวกเราก็ใช้สะพานนี้ด้วยกันทั้งหมด จากนั้นเม่นจึงเริ่มวางแผนการซ่อมสะพาน ยังไม่จบนะคะ วางไว้ก่อน ขอบใจสองคนมากค่ะ เพื่อนๆปรบมือให้หน่อย เชิญครับ เอาละ ตอนนี้ยังไม่รู้ค่ะว่าเม่นวางขั้นตอนการซ่อมสะพานเป็นอย่างไร ครูสาจะถามเด็กๆแล้วค่ะ ว่า ถ้าสมมุติว่าหนูเป็นสัตว์ ทั้งหลายเหล่านี้ หนูจะลองวางแผนอยากจะซ่อมสะพานอยากจะทำอะไรบ้างเอาเชิญค่ะละนา ใช่อ่ะโอเค เดี๋ยวนะคะครูสาเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวละครที่หนูบอกทั้งหมดนะคะว่ามีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ มีตัวกี่ตัวนะคะ5ตัว เรามารู้จักชื่อตัวละครกันก่อน เจ้าลิง นี่ แนะนำตัวละครก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้คำต่างๆด้วย ในการทำนิทานหน้าเดียว คำนี้อ่านว่าตัวละครอ่าน
ตัวละคร
ต่อไปอะไรนะคะ เม่น
ช้าง ช้าง
ช้าง
ยีราฟ
ยีราฟ
ลิง
อะไรนะคะ
ลิง
ลิง
หมี
สุดท้าย
หมี
หมี ปิดแล้ว โอเค ตอนนี้มีตัวละครทั้งหมดกี่ตัวนะคะ5ตัวมีช้าง เม่น หมี ลิง ยีราฟเห็นไหมคะอ่ะเดี๋ยวลำดับต่อไป ตะกี้ นิทานของเราอยู่ที่ว่า แล้วสัตว์ทั้ง5ตัวเขาจะสร้างยังไงจะวางแผน เขาจะสร้างสะพานอย่างไรดีอ่ะเดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มลำดับที่1แบ่งกลุ่ม ใช่4กลุ่มกลุ่มผลไม้นะคะลำดับที่2เมื่อแบ่งกลุ่ม ตกลงกันใครจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม ไปลองไปคุยกันก่อนค่ะลองคุยกันก่อน เพราะลำดับที่3ได้แล้วคุยกันค่ะว่าเราจะออกแบบสร้างสะพานแบบไหนดี จะใช้วัสดุอะไร แบบที่แบบว่าช้างแนะนำที่ช้างมีที่ให้มันเป็นรูปแบบไหนเสร็จปุ๊บพอออกแบบเรียบร้อยแล้ว คิดวางแผนเรียบร้อยแล้ว ตัวแทนกลุ่ม1คนกลุ่มละ1มาหยิบอุปกรณ์ที่คุณครูเสร็จแล้วก็วาด โอเคพร้อมหรือยังคะ
ทำไมเม่นมันเหมือนมินเนี่ยนจังแฮะ
<laughs>
เนี่ย มินเนี่ยน เม่นมันมีสองตา อันนี้มันตาเดียวนะ
เออ
ก็เพราะว่ามันหยิบตาอีกข้างนึงมันอยู่อีกข้างนึงแล้วก็เลย
อ๋อมันอยู่อีกด้านที่มองไม่เห็น แสดงว่ามองเห็นด้านข้างเม่นด้านข้าง โอเคแล้วหนูเขียนคำประกอบชื่อ ภาพตรงนี้อันนี้อะไรคะ ช้าง อ่ะ
แค่นี้หรอ
ช้าง
อันเนี้ย เอิม
นี่อะไรคะ
แต่ฉันยังไม่ได้วาดตา
อ่ะเคสเขียนเลยค่ะคำประกอบข้างนี่เลยค่ะ ช้าง
ไม่ได้วาดลูกกระตายเลย อา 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 งู ไอ ไอ
ก้อนเมฆใช่ไหมคะ โอเคประมือหนึ่งครั้งค่ะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง โอ้เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เหลือเวลาให้กลุ่มสุดท้าย1 นาที เสร็จหรือยังคะ ครบแล้วครบแล้วอ่ะเพื่อนๆที่เหลือเรานั่งรอเพื่อนเลยค่ะ เดี๋ยวทีหลังก็ได้กิมเชิญครับ ใช่ เล่าตามจินตนาการว่าจะสร้างอะไรยังไง โอเคไหมคะ
ไม่ใช่
มันตัวนิดเดียวมันมีเรี่ยวแรงมันไม่เดินแสมีระเบียบ เดินเป็นแถวยาวคนเข้าของกันไป ขนมชิ้นใหญ่เก็บเอาไว้ในรัง A N T N N นั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวอ้าวเชิญค่ะเก็บอุปกรณ์เร็วมา ติดกับเพื่อนค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เราจะนำเสนอแต่ละกลุ่มนะคะด้วยเพื่อนๆที่จับ นิทานของตัวเองเอาวางไว้ที่หน้าบ้านตัวเองค่ะ ไม่ปิดแล้วค่ะเปิดเลยเปิดเลยค่ะเปิดเลย โอเค อ้าวเพื่อนๆ เราจะเลือกกลุ่มที่เสร็จเป็นกลุ่มที่1อ่ะมากลุ่มหนูมาเลยค่ะ มาลูกมานั่งข้างครูสานี่มาเร็ว นาเล่าดังๆนะคะยอดเยี่ยมมากแล้วนะคะเล่าดังๆเลย โอเคใกล้ไมค์ครูสาค่ะ อ่ะนาเล่าดังๆเลยลูก1 2 3ดังๆลูก
มียีราฟตัวหนึ่ง เขาโกรธช้างเพราะว่าช้างเป็นคนทำสะพาน สานใจ พัง แล้วเขาก็มีอุปกรณ์ของเขาอยู่แต่ว่าเขาไม่ยอมให้เพื่อนใช้แม้แต่เม่นจะนำเสนอแต่เขาก็ไม่ยอม แล้วพอทีนี้อาหารของสัตว์ป่าเหล่านั้น มันก็เหลือน้อยลงแล้วเขาก็ไม่มีอาหารกิน จนเขาจำใจเอาอุปกรณ์ของตัวเองมา ทำสะพาน จบแล้วค่ะ
เขาเอาอุปกรณ์อะไรบ้างคะที่มาสร้างสะพาน มีอะไรบ้างนะ ที่หนูออกแบบมา
ขอนไม้
ซุง มีอีกไหมคะ
แล้ว ก็ เชือก
มีเถาวัลย์มีซุงมีเถาวัลย์
เอาตะปู
ใช้ตะปูเอาอะไรตอกตะปูคะ เอาขอนอ่ะเพื่อนๆมีใครจะถามเขาไหมคะ
ขอน
ขอ2คนแล้วกันนะคะอ้าวเชิญเนยถามค่ะ ให้กลุ่มเขาตอบ ดังๆลูก
ทำไม
ตอบได้ไหมคะ
หนูไม่ค่อยได้ยิน
ทำไมถึงสร้างสะพาน อ้าวน้องเนยพูดดังๆเอาใหม่อีกครั้งค่ะแล้วนาบอกว่าไม่ได้ยินค่ะ เนยถามใหม่ค่ะ
ทำไม ลานาต้องสร้างสะพานด้วยทำไมลานาต้องสร้างสะพานด้วย
เพราะ อ้าวถ้าพิมพ์ตอบก็ได้อ่ะถ้าพิมพ์ตอบหน่อยทำไมถึงสร้างสะพานคะเปลี่ยนคนอื่นบ้าง
ถ้าไม่มีสะพานเขาจะเดินไปหาอาหารได้ยัง
อ๋อจะข้ามน้ำไม่ได้
ไงเป็นเรื่อง
อ้าว อ้าวขออีกคนนึงถามพอเนาะเดี๋ยวเราจะได้ไปเปลี่ยนกลุ่มอื่นบ้างอ้าวเชิญค่ะไอติมถาม
เยี่ยม
ดังๆลูกเอาให้ดังๆหน่อย โอ้ไอติมถามเม่นอยู่ตรงไหนกลุ่มนี้ตอบหน่อย ตรงไหนอ๋อนี่ไง โอเค อ่ะ เม่นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวถ้าสมมุติเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเพื่อนคุณครูจะเอาผลงานหนูโชว์ข้างหน้าหนูสามารถเดินไปดูได้ใกล้ๆนะคะ ขอกลุ่มชื่นชมผลงานชื่นชมเขาหน่อยเอากลุ่มไหนให้เขาเลือกดีกว่าอ่ะแล้วนาเลือกกลุ่มไหนคะให้ชื่นชม
กลุ่มน้ำหวาน
เอากลุ่มน้ำหวานชมเขาหน่อยเพื่อนๆฟังนะคะพร้อมทำท่าด้วยจะชมเขาว่ายังไงเชิญค่ะ อ้าวทำท่าด้วยว่าสวยงามสวยมากทำไงเอาทำมืออย่างนี้เอาเพื่อนๆพร้อมกัน1 2 3วาด
สวยมาก
โอเคอ่ะเชิญค่ะเชิญกลับไปนั่งกลุ่มเดิม โอเค เด็กๆคะ ช่วยครูสาหน่อยตะกี้สัตว์ต่างๆช่วยกันสร้างบ้านเรียบร้อยแล้วใช่หรือไม่คะ ใช่แล้วแล้วช่วยบอกคุณครูหน่อยค่ะว่า สัตว์ต่างๆมีอะไรบ้างนะคะ 1ช้าง2เม่น3 4ลิงอุ้ยขาดอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรคะหายไป ยีราฟหายไปอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะมาทบทวนเดี๋ยวครูสาจะช่วยขอเด็กๆช่วย ค้นหาบัตรคำศัพท์ บัตรสัตว์นี่แหละ แล้วช่วยนำไปแกะแล้วก็ติดให้ตรงกับรูปภาพนั่นแหละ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  นั่นแหละ อ๋อรู้ถึงวิธีการสร้างสะพานนะคะ6ไอติมค่ะ ฝึกการสังเกตโอเค7ลีโอครับ ได้ความสนุกลีโอบอกว่าเขาได้ความสนุกด้วย